สวัสดีค่ะ นุชวิลาวันค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ นุชวิลาวันมีกิจกรรมดีๆนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพ และอยากร่วมทำบุญไปในตัวด้วยนะคะ กับโครงการแล่นนำผอเขตเพื่อน้องมีบ้านอยู่นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะสินำเงินทั้งหมดค่ะ ไปสร้างบ้านให้กับน้องเอิญนะคะ เด็กหญิงออนนิชา ขานภูเขียวค่ะ นักเรียนโรงเรียนบ้านดงเมย ระดับชั้นอนุบาล สอง นะคะ โดยกำหนดการสิวิ่งกันในวันที่ สี่ เมษายนนี้นะคะ ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา จังหวัดชัยภูมิเขต สอง นะคะ พี่น้องที่สนใจค่ะสามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์หรือเพจสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดชัยภูมิเขต สอง นะคะ ได้ตั้งแต่เมื่อนี้จนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมค่ะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ ได้สุขภาพแล้วก็ได้บุญนำค่ะ มาสมัครกันหลายๆเด้อค่ะเด้อ